สวัสดีครับ พบกับช่องประกุดนะครับ ตอนนี้มีใครอยู่บ้าง น้องประกุดไปไหน ไหนดูสิโอ้ ประกุดขึ้นไปนั่งเล่นตรงนั้นเหรอครับลูก ประกุดหันหากล้องหน่อย เห็นไหมชอบขูดอีกแล้ว วันนี้อากาศเย็นๆนะคะ เอ๊ะ นี่อยู่ตรงนี้ กล้องอาจไม่ค่อยชัดเท่าไหร่นะคะเพราะคุณยายใช้มือถือรุ่นเก่าถ่าย นี่ไงความน่ารักของประกุด นี่ใครเอ่ย น้องพลอย พลอยทำอะไรลูก แล้วป้าแปดทำอะไรเนี่ย เดินไปเดินมาอยู่ตรงนี้ลูก นี่ป้าแปดมาเข้ากล้องหน่อย นี่ใคร เกิงนี่ เกิงนี่ลูกมองกล้องหน่อยคนสวย แมวสวยนอนมองกล้องหน่อยอยู่ฝั่งนี้ลูก ไอ้เกิงนี่หันมาแล้ว นี่เกิงนี่นะคะ อ้าวป้าแปดป้าแปดผ่านกล้องไปแล้ว ไหนประกุดทำอะไรครับ เกิงนี่ทำอะไรกันคะ อย่าทะเลาะกันนะลูกนะ สองตัวนี้ชอบทะเลาะกันนะคะ ไหนเกิงนี่ไปไหน ไหนอ้าว ชอบไหมครับ ชอบไหมลูก ตรงนี้ตาน้อยทำไว้ให้พวกหนูๆนั่งเล่นนะลูก ไหนเกิงนี่ชอบไหม ชอบโตไหมลูก ใครทะเลาะกันแถวนี้อีก ประกุดกับป้าแปดอย่าทะเลาะกันลูก ไม่ทะเลาะกันสิเห็นไหมพลอยมาห้ามแล้วลูกไม่ทะเลาะกัน เป็นพี่น้องรักกันลูก อุ๊ย อุ๊ยตกใจหมดเลย ประกุด